สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ซ่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เดือนหก ปีหกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นดาวโจนส์ปกตินะ เข้าปกติ เจ็ดหก นะ เข้า เจ็ดหก เนาะมาเริ่มจากดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี เมื่อวานไม่มา วันนี้ก็ขอให้มาละกันมีสาม มีห้า แล้วก็มีสี่นะสูตรตัวเด่นนะได้สาม สี่ ห้านะสูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะครับได้เจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่งนะครับ เอาสามนะ สามกับห้านะครับนะ พี่ๆเอาสามกับห้ามาจับกับเจ็ด แปด เก้านะ สูตรตัวเด่นเน้นสามกับห้าสูตรตัวเจาะเน้นเจ็ด แปด เก้านะ เอามาจับคู่ เอาสามกับห้ามาจับคู่กันเลยนะ มาจับคู่กับเจ็ด แปด เก้าได้เลยนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นดาวโจนส์ปกตินะครับนะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี จบไปแล้ว ดาวโจนส์ปกติ เมื่อวานเข้า เจ็ดหก เนาะ ดาวโจนส์นะครับ วันนี้ก็อืม วันนี้ได้หกนะ หก เจ็ด ห้า นะ นะ ห้า หก เจ็ด นะครับนะ สูตรตัวเด่นนะได้ห้า หก เจ็ด นะ สูตรตัวเจาะ สูตรตัวเจาะนะครับได้ สาม สี่ สาม สี่ เก้า นะ ศูนย์ หนึ่ง นี่แหละ สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมสาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เอาอะไรดี หกกับเจ็ดมา อ่ะ หกกับเจ็ดนะครับ พี่พี่เอาหกกับเจ็ดนะ มาจับกับ มาจับคู่กับ อืมมาจับคู่กับสามสี่นะ สามสี่ เก้ามา สามสี่เก้านะครับนะ นะหกกับเจ็ดสามสี่เก้าเนาะอ่ะก็เรียบร้อยมีเท่านี้ครับผมสำหรับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม <coughs> กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ